ตอนนี้จอมก็มาอยู่ในงานบุญช้างไชยบุรีปี 2013 กันแล้ว และอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้ตอนนี้ก็คือเป็นอาหารบุฟเฟ่ที่เดี๋ยวช้างก็ต้องมากิ๋น แล้วในงานก็มีกิจกรรมอยู่ต่างๆ อยู่มากมายหลายอย่าง เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนั้นไปชมกิจกรรม และก็ชมไฮไลท์ในงานต่างๆ ไปกันเลย
ຈຳນວນ 140 ຄົນທີ່ໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມ ແລະ ກິດຈະກຳທີ່ສະແດງງານບຸນມື້ນີ້ແມ່ນມີ
ทุติยมปี ตติยมปี สุทินนัง วัตเม ทานัง ทานังเม ปริ
เพราะแขวงไชยบุรีนั้นเป็นแขวงที่มีจำนวนของช้างที่มากที่สุดในประเทศลาว งานมหกรรมบุญช้างที่ไชยบุรีในแต่ละปี จึงถือเป็นงานชุมนุมช้างที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งในอาเซียนอีกด้วย ส่วนสำคัญของงานคือมีพิธีบายศรีสู่ขวัญช้าง เพื่อจะบอกว่าคนรักช้างตระหนักถึงบุญคุณของช้างเพียงใด และยังเป็นงานชุมนุมชนเผ่าอันหลากหลายถึง 8 ชนเผ่าในไชยบุรี ซึ่งมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รักใคร่สามัคคีในการอยู่ร่วมกัน แม้ว่าจะมีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมกันมาก็ตาม สิ่งนี้เองที่ทำให้แขวงไชยบุรีมีพร้อมทั้งความสวยงามของวิวทิวทัศน์ สภาพของป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีช้างเป็นสัญลักษณ์ และยังมีความงดงามทางด้านวัฒนธรรมที่หลากหลายอีกด้วย
ลายเผือกงาขาว กาบทางนี้ค่อยจะพวกเสือผีเจ้าจะได้
ปีนี้ถือได้ว่าไชยบุรีจัดงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ยิ่งใหญ่ตระการตาแก่ผู้ชมเป็นอย่างมาก มีการจำลองรูปแบบของหมู่บ้านเลี้ยงช้าง ให้พวกเราได้สัมผัสกลิ่นอายของความรักที่คนและช้างมีให้ต่อกัน การแสดงโชว์ความสามารถของช้างไชยบุรีในปัจจุบัน ที่ล้วนแต่สร้างความสนุกสนานแก่ผู้ชมอยู่ตลอดเวลา
หลังจากพิธีบายศรีสู่ขวัญเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ทางภาพด้านหลังนี้ก็เป๋นภาพตี้ช้างก่ำลังตี้จะกิ๋นบุฟเฟ่ต์กั๋นอยู่
เล่าเรื่องเมืองลาวในวันนี้ อาจจะทำให้คุณผู้ชมหลงใหลในเสน่ห์ของเมืองไชยบุรีกันอย่างมากมาย เหมือนอย่างเช่นพิธีกรของเรา ซึ่งแทบจะไม่อยากกลับบ้านเลยทีเดียว เพราะที่นี่นั้นมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่สำคัญในด้านวัฒนธรรมมากมาย บรรยากาศก็สวยงามน่าอยู่ และที่สำคัญ ชาวเมืองก็ยิ้มแย้มเป็นกันเองอีกด้วย
มื้อนี้เฮาก็ได้เห็นภาพกิจกรรมของงานช้างไชยบุรีกั๋นอย่างเต็มอิ่มและอย่างจุใจแล้ว เมื่อเห็นภาพทั้งหมดนี้ก็สร้างความภาคภูมิใจที่คนกับช้างนั้นก็ยังคงมีความรักความผูกพันกั๋นอยู่ตลอดไป และก็ยังคงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านาน ถ้าหากว่าเฮานั้นยังคงให้ความสำคัญกับช้างอย่างมหกรรมงานช้างไชยบุรีในครั้งนี้